สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอ้ำพาทุกคนนะคะมาล้างผักนะคะ ผักล็อตนี้เป็นผักล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะเก็บแล้วก็เอาไปส่งลูกค้ากันนะคะอ้ำก็เก็บมาได้ตะกร้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะอ้ำก็จะเริ่มพักแปลง แล้วก็จะตากแปลงให้แห้งสนิทนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อ แล้วก็จะมาเริ่มการปลูกในรอบถัดไปค่ะ และตะกร้านี้นะคะก็คือตะกร้าที่อ้ำเพิ่งไปเก็บผักสลัดมานะคะ เดี๋ยวอ้ำจะมาทำการล้างผักสลัดนะคะ ประมาณ 3 รอบด้วยกันนะคะ ให้ผักแบบสะอาดที่สุดนะคะ ก่อนที่จะถึงมือลูกค้า พอลูกค้าเอาไปเนี่ย บางคนก็สามารถที่จะทานได้เลย หรือไม่ก็อาจจะล้างซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ สวยมาก ตัวนี้เป็น Red London นะคะ Red London เนี่ยค่อนข้างที่จะเอาใจยากมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะบอบบางนะคะ แต่ต้องการแดดเยอะต้นถึงจะเป็นพุ่มสวยนะคะ แต่พอโดนแดดเยอะก็ดันเหี่ยวนะคะ ไม่สู้แดดอีก ก็เลยเป็น ผักสลัดที่อ้ำยกให้เป็นผักที่ค่อนข้างที่จะปลูกยากนะคะ เดี๋ยวล็อตนี้เนี่ยก็จะ เป็นล็อตสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะพักแปลงเนี่ยอ้ำให้ดูแปลง ตอนนี้อ้ำก็เริ่มทำการตากแปลงนะคะ ได้ประมาณ2แปลงแล้วนะคะ เหลืออีกแปลงตรงกลางนะคะ อ้ำ ว่าจะย้ายต้นเก็บเมล็ดพันธุ์ออกนะคะ ส่วนบริเวณทางนี้นะคะ ก็ แปลงก็ยังไม่ได้รื้อนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำการรื้อแปลง แล้วก็ตากแปลงให้แห้งสนิทนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อโรคในดินนะคะ เชื้อโรคเชื้อราที่ไม่ดีในดิน ก็จะได้แบบไม่มีผลกระทบกับ ผักสลัดที่เราปลูกในรอบถัดไปค่ะ ผักน่ากินมากค่ะ ผักสดๆกรอบๆนะคะ จากสวนของเรา เดี๋ยวอ้ำจะมาทำการล้างผักกันค่ะ และนี่ก็คือผักบางส่วนนะคะ ที่อ้ำเอามาแพ็คไว้เพื่อที่จะเอาไปส่งให้ลูกค้ากันค่ะ มีปริมาณผักนะคะ ในถุงนี้น่ากินมากๆเลย ก็จะเป็นชุดสลัดรวมนะคะ ก็จะมีทั้งสลัดแก้ว เรดลอนดอน แล้วก็บัตเตอร์เฮด แล้วก็ฟิเล่ค่ะ